ครับผม ฮะก็เชฟออฟนะครับผม เชฟณัฐวุฒิธรรมพันธ์นะครับเป็น Executive Chef ให้กับร้าน The Beast ตอนนี้แล้วก็ตำแหน่งก็ตอนนี้ก็เป็น เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยนะครับผม ตอนนี้ผมได้ อุปกรณ์ใหม่มาใช้ตัว slicer ของ Hobart Hobart ไม่เคยทำผิดหวังครับผมเอาตรงตั้งแต่ ผมเป็นเชฟตั้งแต่อยู่ที่อเมริกา ก็ของหลายอย่างที่ผมใช้ในครัวก็จะเป็นของ Hobart และตอนนี้ที่สำคัญก็คือผมได้เครื่อง slicer ตัวแจ่มมาแล้วก็ Hobart ตัวนี้ไม่เป็นตัวแรกของผมในตอนนี้นะครับผมมีตั้งแต่เครื่องล้างจานผมเป็นเป็น Hobart เหมือนกัน แล้วก็ความเป็นอเมริกันของผมก็จะมีตัว เอ่อ six range ใช่ไหมครับไม่ six range ตัว burner ของ Vulcan แล้วก็มี deep fryer ของ Vulcan พวกนี้ก็เป็นของอเมริกัน เพราะว่าร้านผมขายเนื้ออเมริกันร้านผมเป็น American restaurant American style ครับผมทุกอย่างก็น่าจะต้องเป็นความเป็นอเมริกันของตัวผม เพราะฉะนั้น Hobart ไม่เคยทำผิดหวังแน่นอนขอบคุณมากครับผม